Everybody sing that shit. Yeah.
สวัสดีครับ ผมอีทนะฮะก็ชื่อใน Facebook ก็คืออีทในสวนนะครับ ในช่องของ YouTube เนี่ยก็ใช้ชื่อ Easy Aeeddy คลิปนี้เป็นวิธีแนะนำในเรื่องของการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ในระบบน้ำนิ่ง ผมทำมาแล้ว สาม อี พี นะครับ ตัวนี้จะเป็น อี พี ที่ สี่ ซึ่งจะมาแนะนำในส่วนของการเตรียมนะฮะอุปกรณ์เพื่อจะเอาต้นกล้านะฮะที่เราปลูกไว้ในฟองน้ำเนี่ยลงกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูในส่วนของอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็อันดับแรกก็จะเป็นเรื่องของถ้วย ซึ่งถ้วยปลูกเนี่ยมันมีอยู่หลายชนิด ก็มีทั้งถ้วยขาวนะฮะที่นิยมกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะดูแล้วดูแข็งแรงแล้วก็ใช้ได้หลายครั้ง ก็มีถ้วยเขียว ซึ่งราคาถูกแต่ว่าค่อนข้างจะดู บางไปหน่อย ของผมเองที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เป็นถ้วยเขียว แล้วก็มาตัดตรงก้นมัน ซึ่งในคลิปนี้ก็มีวิธีการตัดก้นให้ดู แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นในเรื่องของถุงดำ เราจะใช้ปูในกล่องโฟมนะฮะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันไหลออก ก็จะใช้อยู่ที่ขนาด สามสิบคูณสี่สิบ ยี่ห้อไหนก็ได้ แบบหนานะครับ แบบหนา อีกตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็จะเป็นเรื่องของกล่องโฟม ผมใช้เนี่ยจะเป็นลักษณะกล่องโฟมที่ใส่แซลมอนส่งตามร้านซูชิ ขนาดที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ลิตร ยาวนิดหนึ่ง ทางออนไลน์ก็มีขายทั่วไปนะฮะ มีขายทั่วไป นะครับ ราคากล่องก็ไม่แพงเท่าไหร่ ลองดูในตามเพจแล้วกัน การเจาะนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เวลาเราสั่งซื้อเราก็สามารถบอกให้เขาเจาะให้เราได้ ซึ่งการเจาะจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกเนี่ย จะเป็นสำหรับการใส่ผักที่เริ่มโตแล้วจนถึง การเก็บเกี่ยว ก็จะเป็นลักษณะการเจาะแบบแปดรู ก็มีระยะห่างอยู่นะครับ ก็อยู่ที่ห่างอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ เซน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจาะอีกแบบนึงก็คือเป็นการเจาะ รูค่อนข้างถี่นะครับ ก็ของผมใช้เจาะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด รู ผมมาเจาะเอง ตัวที่ ยี่สิบเอ็ด รูเนี่ยทำเป็นบ่ออนุบาล ก็คือหลังจากเราเอาผักลง ลงถ้วยนะครับ ลงถ้วยแล้วในช่วงหนึ่งสัปดาห์แรกเนี่ย ผักยังค่อนข้างเล็ก เราก็ใส่ปุ๋ยอย่างอ่อนก่อน ก็เอามาลงในรูทีๆแบบนี้ ผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์ ผักเริ่มต้นโตขึ้น เราค่อยไปใส่แปดช่อง แล้วก็อยู่ในช่องนั้นจนถึงเก็บเกี่ยวที่ สี่สิบ กว่าวันเลยนะครับ ส่วนวิธีการเจาะรูพวกนี้ ของผมเนี่ยใช้เป็น สว่านเจาะรูขยายนะฮะ ช่องขยาย หรือที่เขาเรียกภาษาช่างว่าโฮซอนะครับ ซึ่งเราจะใช้ไซส์อยู่ที่ประมาณ สี่ เซน ซึ่งในคลิปนี้ก็ มีวิดีโอการเจาะให้ดูด้วยนะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะใช้เป็นลวดลักษณะลวดเราไปเผาไฟแล้วก็มาเจาะวิธีการพวกนี้ก็จะมีอยู่ในคลิป YouTube หลายๆที่ที่เขาทำอยู่สำหรับมือใหม่ ผมแนะนำให้เวลาซื้อกล่องก็ ให้เขาเจาะมาให้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีการเตรียมต่อจากนี้ไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะเชิญไปชมได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของถ้วยเขียวนะครับถ้วยเขียวมันจะมีเส้นแบ่งมาอยู่แล้วเป็นถ้วยๆไปแล้วก็ใช้กรรไกรตัดออกมาเป็นชิ้นๆนะฮะเป็นก็เป็นลักษณะถ้วยตามที่เห็นในภาพ นะครับจากนั้นเราก็มาเริ่มตัดในส่วนของก้นถ้วยออกโดย เราจะตัดในแนวของส่วนโค้งนะฮะมุมๆของส่วนโค้ง เราจะเหลือส่วนโค้งไว้สักเล็กน้อยนะครับอย่าตัดให้เลยขึ้นมานะครับเพราะว่าไอ้ส่วนโค้ง ที่เราเหลือไว้เนี่ยมันจะช่วยสำหรับในการล็อก อฟองน้ำนะฮะเพื่อให้มันอยู่ ภายในนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนถุงดำเราใช้ สามสิบคูณสี่สิบ อย่างหนานะฮะ เริ่มต้นในการที่เราจะต้องอตัด ในส่วนของก้นถุงก่อนตัดให้ขาดเลยนะครับส่วนของก้นถุง หลังจากตัดส่วนของก้นถุงแล้วเราก็จะตัดในส่วนของขอบถุงนะครับ การตัดแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราได้ ถุงดำ เป็นแผ่นใหญ่เป็นแผ่นเดียวนะครับ เราลองคลี่ออกมาดูก็จะเห็นว่าเป็นแผ่นใหญ่แผ่นเดียว มาถึงวิธีการเจาะรูที่โฟมนะครับเราต้องมาร์กจุดก่อนนะครับตำแหน่งที่เราจะเจาะระยะห่างก็ประมาณ ยี่สิบกว่าเซนนะฮะลองแบ่งๆดูให้ดีแล้วก็ทำการเจาะ มันจะต้องขนาดที่ประมาณสี่เซนเนี่ยมันจะพอดีบ่าของตัวถ้วยพอดีนะฮะก็เจาะให้ครบไปเลย แปดรูหรือ ยี่สิบเอ็ด รูซึ่งการเจาะในแบบ ยี่สิบเอ็ด รูของผมเนี่ย ก็คือการแบ่ง แปด รูนี่แหละแบ่งระหว่างช่อง นะฮะมันก็จะเป็นสามแถวสามแถวแล้วแถวละเจ็ดก็ได้เป็น ยี่สิบเอ็ด รูพอดีนะครับ อ่าจากนั้นเราก็มาเรื่องของการปูแผ่น ตัวถุงดำนะครับแล้วก็จัดให้มันถุงดำอยู่ในตำแหน่งตรงกลาง แล้วก็ กดมันลงไปรีดลมออก นะฮะรีดลมออกแล้วก็จัดระเบียบ นะครับจัดระเบียบมันคอยรีดตรงตามมุมต่างๆนะฮะ พอจัดระเบียบเสร็จแล้วเราก็เอา ฝาโฟมที่เราเจาะรูไว้เนี่ย เอามาปิดมันลงไป นะฮะ พอปิดเรียบร้อยแล้วเราก็เอาน้ำประปาเนี่ยแหละใส่ลงไปให้เต็มเลย นะฮะใส่ลงไปให้เต็มเลย หลังจาก น้ำประปาเต็มแล้วเนี่ยเราก็เปิดฝาออก ถ้าเราตั้งกล่องโฟมให้มันได้ระดับเนี่ย ตามมุมต่างๆเนี่ย น้ำจะต้องเสมอกันทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้มันมีผลเกี่ยวกับการที่ถ้วย นะฮะการที่ถ้วยเขียวเนี่ยจะจุ่มน้ำเท่าๆกันทุกต้นด้วยนะครับตรงนี้สำคัญ จากนั้นก็จัดระเบียบถุงดำหน่อยผูกปลายซะมันจะได้ไม่เกะกะ ก็ผูกทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ เพื่อความสวยงาม หลังจากใส่น้ำแล้วเนี่ยเรายังไม่สามารถผสมปุ๋ยแล้วเอาตัวต้นกล้าลงได้นะครับเราต้องพักน้ำไว้ ไม่น้อยกว่า สิบสอง นะครับ สิบสอง ชั่วโมงหรือถ้าให้ดีเนี่ยมีเวลาก็พักไว้สักสองคืน นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่อง Easy Aeeddy ยังมีคลิปดีๆที่คิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วยครับผมขอบคุณมากครับ